มาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนดึกๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้แม่หมอจะมา ให้ไพ่เล่าเรื่อง ไม่ใช่ไพ่เล่าเรื่องสิคะคุณผู้ชม วันนี้แม่หมอมีหัวข้อนะคะ คุณผู้ชม ให้ไพ่ บอกนะคะ เกี่ยวกับคนที่คุณไว้ใจนะคะ คนที่คุณไว้ใจณตอนนี้คุณยังเชื่อใจเขาได้หรือเปล่านะคะ คุณยังเชื่อใจเขาได้ไหมนะ แต่ก่อนที่จะไปชมนะคะนะคะวาสัน <laughs> นะคะ ก่อนที่จะ ไปชมนะคะคุณผู้ชม แม่หมอจะใช้ไพ่ สำหรับจิ๋วน่ารักกับปุกลุกนะคะกับปิกนิกนะคะ <laughs> ว่านะคะ ตอนนี้แม่หมอจะสับ ตอนนี้คนที่เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ คุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คุณผู้ชม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ไปแล้วนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ อ้าว คุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใจเย็นๆก็ได้นะคะ คุณผู้ชม เดือนเมษามันร้อนค่ะ คุณผู้ชมคะ น้องไพ่ใจเย็นๆค่อยๆออกมานะคะ ตอนนี้คุณเป็นยังไงกันบ้างคะคนที่ เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ อ่ะแม่หมอจะจับแล้วนะคะ คุณเป็นยังไงนะคะ และคุณเป็นใครกันบ้างนะคะ ใบที่หนึ่งวางไว้ก่อนค่ะคุณผู้ชม ที่สองวางไว้นะคะอุ๊ย โอ้ย โอ้ย ช็อตฟิล อ่ะ สามใบนะคะคุณผู้ชมค่ะ ใบที่หนึ่ง King of Swords นะคะ พร้อมพร้อมไฟนะคะ พร้อมบวก พร้อมลุย พร้อมตัดนะคะ คุณพร้อมทุกสถานการณ์ตอนนี้นะคะ King of Swords พร้อมบวก พร้อมลุย พร้อมไฟนะคะ มาดีดีตอบนะคะ มาร้ายร้ายสองเท่านะคะ ไพ่ใบที่สองไพ่เงินค่ะ หกเหรียญ คุณกำลังจะได้ รับเงินนะ กำลังจะมีคน ที่มีฐานะทางการเงิน เป็นสายเปย์เป็นคน มี มีเงินอะนะคะ เห็นไหมเขาพร้อมจะเปย์คุณนะคะ อืมคุณกำลังจะโชคดีนะคะ เกี่ยวกับ คุณผู้ใหญ่ใจดีก็ได้นะคะสำหรับ วินาทีนี้คุณกำกำลังจะได้รับเงิน กำลังจะมีคนมาเปย์นะคะ สิ่งของเครื่องใช้ สิ่งของมีค่า เงินทอง คุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณอาจกำลังจะได้ไปงานเลี้ยงฉลองนะคะ คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือฉลองเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ก็ได้นะคะเนี่ย อืมนะคะ คุณผู้ชมกำลังจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ โชคทางการเงินก็กำลังจะเข้ามานะคะ คุณกำลังจะได้รับเงินนะคะ คุณผู้ชม จะมีคนมามอบเงินให้คุณนะคะ จะมีคนมาเปย์คุณนะคะ <laughs> อ่ะ เราไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ <coughs> ไปกันต่อนะคะ แม่หมอมีหัวข้อนะคะ วันนี้ คนที่คุณไว้ใจ ตอนนี้ คุณยังจะเชื่อใจและไว้ใจไว้ไว้ว่าสัน <laughs> ไว้ใจเขาได้ไหมนะคะเอามาดูกันนะคะ มาดูกันนะคะว่า คนที่คุณไว้ใจ ตอนนี้คุณยังจะเชื่อใจและไว้ใจเขาได้ไหมนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ ที่คุณเข้ามาพบคลิปนี้นะคะ มา มาดูกัน คนคนนี้เป็นคนเข้าใจยาก เป็นคนลึกลับซับซ้อนนะคะ เป็นคนมีสองบุคลิก เป็นคนมีทั้งข้างขึ้นและข้างแรมอยู่ในตัวของเขานะคะ บางทีเขาก็เป็นพระจันทร์ที่เต็มดวง บางทีเขาก็เป็นพระพระจันทร์ที่มีพระจันทร์ข้างแรมอะนะคะ อืม ตอนที่เขาเต็มดวงเขาก็จะสวยสดใส น่ามอง ตอนที่พอตอนเขาเป็นข้างแรมอะนะคะ ดวงจันทร์อะเขาก็จะมีความลึกลับ ซับซ้อนดูไม่ออกนะคะ <laughs> มีเป็นคนที่มีสองบุคลิกนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ บุคคลที่ลึกลับ คนที่เข้าถึงยากนะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ คนที่คุณไว้ใจจะเป็นคนที่เป็นคนในครอบครัว เป็นคนที่ดูแลคุณ เป็นญาติ เป็นคุณแม่ เป็นพี่สาวได้นะคะ พี่สาว ญาติผู้ใหญ่นะคะ เขาดูดูรวมๆแล้วเขาจะเป็นคนดีมีน้ำใจนะ ชอบช่วยเหลือ คนที่คุณไว้ใจนะคะ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ เป็นเป็นเพศหญิงที่เป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณนะ ที่ดูว่าเขาอะเป็นคนดีมีน้ำใจนะคะ คนที่คุณไว้ใจ บางคนได้ออกจากชีวิตคุณไปแล้วนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตครอบครัว เขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง หรือบางคนที่จากไปคุณก็รู้ว่าเขาจากไปเพราะเหตุ เพราะเหตุผลอะไรนะคะ คุณกับเขาไม่ได้ไม่ได้คุยไม่ได้คบกันแล้วนะคะ คนคนนี้ แต่คนคนนี้เคยเป็นคนที่คุณไว้ใจนะ เคยช่วยเหลือคุณ เคยอยู่ในชีวิตคุณมาก่อนนะคะเอามาดูกันต่อ ไพ่ของแม่หมอจะบอก จะไม่บอกปัญหาก่อนนะคะ ไพ่ของแม่หมอเนี่ย ตามที่แม่หมอดูมา จะบอกลักษณะของลักษณะของบุคคลก่อน แล้วจะบอกปัญหาทีหลังนะคะ ไพ่ของแม่หมอเป็นแบบนั้น อืม คนที่ตัดกันไม่ขาดนะ คนที่คุณไว้ใจคนนี้ คุณกับเขาเลิกลากันจบกันหลายครั้งแล้วก็วนเวียนกลับคืนมานะคะ เป็นคนที่บอกลาบอกเลิกบอกจบกันไปหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไปกันไม่พ้นนะ หนีกันไม่พ้นนะคะ จบไม่จริงสักทีนะคะ มักจะวนเวียนกลับมา ณ เวลานี้เขาก็วนกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่รักๆเลิกๆ จะจบก็จบไม่จริงนะคะ <coughs> จะรักจะรักก็ไม่เหมือน <coughs> มันไปต่อ ก็มีปัญหานะคะ พอตัดจบก็ตัดกันไม่ขาดนะคะคนในความสัมพันธ์ของคุณนั่นแหละนะคะอ่ะมาดูกันต่อ เจ็ดคทานะคะ Seven of Wands อืม คนคนนี้ เหมือนคุณปิดกั้นเขานะ ปิดกั้นทั้งความรู้สึก ปิดกั้นทั้ง ทั้งตัวของเขาเลย ไม่ให้เขาเข้ามาในความสัมพันธ์ ไม่ให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณ <laughs> ไม่ค่อย ไว้เนื้อเชื่อใจ นะคะ เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณ จับได้ คุณไม่ไว้ใจอะไรประมาณนี้นะคะ หรือคุณอาจจะตัดจบหรือบล็อกเขาไปแล้วก็ได้นะคะ เอามาดูกันต่อ อืม คนรัก คนรักที่มีอายุอ่อน คนรักต่างวัยได้ มีอายุ อ่อนกว่าคุณ คนรัก อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะคะ เป็นคู่รักก็ได้นะคะ เป็น เป็นบุตรบริวาร เป็น เป็นลูกหลาน เป็น เป็นญาติที่มีอายุน้อยก็ได้ เป็นคนรักที่ อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ คือรักต่างวัยนั่นแหละนะคะ ถ้าคุณไม่มีความมีรักต่างวัย คุณก็จะ คนคนนี้ก็เปรียบได้เหมือนบุตรบริวารนะคะ ที่อายุน้อยกว่า อ่ะ มาดูนะคะ พลังงานอะไรจะออกมาอีกนะคะ King of Swords ผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ผู้ใหญ่ใน ในบ้านคุณ ผู้ใหญ่ที่คุณนับถือนะคะ อืม ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้เพศชายนะคะ เป็นคนตรงๆดุๆ เป็นคนพูดไม่เพราะ เป็นคน ชอบ ชอบติ ชอบตำหนิ ชอบใส่ร้ายป้ายสี มันพูดแรงๆอะนะคะ ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ Eight of Cup หนึ่งถ้วย อืม คนคนนี้เป็นคนในครอบครัวนะคะ ที่คุณไว้ใจ คนในครอบครัวนะคะ ไพ่ก็ออกมาหมดแล้วนะคะ บุคคลที่คุณไว้ใจนะคะ มีหลายพลังงานนะคะ เลือกตามที่ ตรงกับ พลังงานของคุณนะคะ อ่า เรามาดูกันต่อ ประเด็นก็คือ คนที่คุณไว้ใจนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ จะมีทั้งหมด แปด พลังงานเลยนะคะ รับเฉพาะพลังงานที่ตรงกับคุณเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านนะคะ เพราะ มีคนมากมายนะคะ เข้ามาดูนะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อ ประเด็นก็คือคุณยังไว้ใจเขาได้ไหมตอนนี้นะคะ พี่ไพ่ <coughs> ให้พี่ไพ่ตอบนะคะ อืม The Star นะคะ The Star นะคะ The Star ออกมาแม่หมอก็ยังไม่เคลียร์ ขอขยาย The Star นะคะ ประเด็นคือคุณยังไว้ใจเขาได้ไหม สองดาบ ห้าสิบห้าสิบไพ่บอกห้าสิบห้าสิบนะคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะสองดาบ สองดาบนี่เหมือนลังเล เหมือนคิดอยู่ เหมือนเอ๊ะนะคะ แล้วมีคำว่าเอ๊ะขึ้นมานะคะสองดาบ ลังเล ตัดสินใจนะคะ เลือกนะคะ แล้วก็คิดตรึกตรองนะคะ ยังไม่มีความมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คุณยังมีความไม่ไว้วางใจอยู่นะคะ มาดูกันต่อนะคะ คุณยังเชื่อใจไว้ใจ เขาได้ไหมนะคะ อืม The Moon เลยนะคะ คุณไม่ไว้ใจนะคะ The Moon เนี่ย คุณมีความคิด ว่าเขาอ่ะ จะทำอะไรลับหลังคุณนะคะ การแสดงออก และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเหตุการณ์ที่ผ่านมามันทำให้คุณไม่ไว้ใจเขานะคะ เหมือนเขาจะทำอะไรลับหลังคุณ ถ้าไม่ใช่การกระทำมันก็จะเป็นคำพูด ที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณ ที่ไม่หวังดีกับคุณนะคะ เหมือนคุณจะคิดมากเรื่องนี้นะคะ คิดมากเกี่ยวกับเกี่ยวกับคนที่คุณไว้ใจเนี่ย คุณคิดมากจริงๆนะคะ เหมือนลังเลเหมือน เหมือนไม่แน่ใจ <laughs> สรุปแล้วก็คือคุณไม่ไว้ใจนะคะคุณผู้ชม Page of Pentacles นะคะ คุณยังไว้ใจเขาได้ไหมนะคะ ใจหนึ่งคุณก็ เหมือนคุณ ให้โอกาสเขาหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเขามักจะไม่เห็นความสำคัญของคุณ คุณก็เลยตอนนี้คุณกำลังพิจารณานะคะ อ่า พิจารณา คิดพิจารณานะคะ ว่าคนคนนี้สมควรจะได้รับโอกาส หรือสมควรจะได้รับความไว้ใจจากคุณไหมนะคะ สรุปก็คุณก็ยังไม่ไว้ใจ ยังยังไม่แน่ใจนะคะ ยังยังคิดระแวงนะคะ ยังพิจารณาอยู่นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อ The Lover เลยนะคะ เกี่ยวกับคนรักแน่นอนนะคะ The Lover เป็นรักที่ยังไม่มั่นคงนะคะ ความรักอาจจะเกิดขึ้น เหมือนเป็นความรักที่ฉาบฉวย เป็นรักทางเลือกอยู่นะคะ ถ้าเป็นถ้าเกี่ยวกับคนรัก คุณก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาจะหยุดอยู่ที่คุณไหมนะคะ <laughs> คุณยังไม่ไว้ใจเหมือนเดิมนะคะ เอามาดูกันต่อ ยังไงก็ไม่มีความไว้ใจก็ยังยังไม่เกิดขึ้นนะคะ Page of Swords อืม คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจะไว้ใจใครนะคะ เด็กเด็กถือดาบเนี่ย คุณไว้ใจตัวเอง เชื่อใจตัวเองมากกว่านะคะ คุณไม่ไว้ใจใครนอกจากตัวคุณเองนะคะ คุณมีความระวัง มีความป้องกันตัว ดูสิ ถือดาบนะคะ เหมือนคุณระวังตัวมากนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมไม่ไว้ใจใครเลยนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อ แม้แต่เพื่อนที่สนิทกันมากๆ แม้แต่ญาติที่สนิทกันมากๆ คุณก็ยังไม่ไว้ใจนะคะ อืม ถ้ามีเรื่องอะไรที่ดีกับคุณดีเกินไปนะคะ คุณ คุณยิ่งจะไม่ไว้ใจนะคะ สรุปแล้วคุณก็ยังไม่ไว้ใจนะคะ ถ้าใครดีกับคุณเกินไปเนี่ย คุณยิ่งคิดนะคะ ยิ่งระแวงนะคะ เอามาดูกันต่อนะคะไพ่จะบอกอะไรนะคะ อืม คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ โดยการที่ใช้เงิน ใช้การที่จะเปย์คุณนะคะ โดยสิ่งของมีค่า เกี่ยวกับคนที่มีฐานะดีเนี่ยนะคะ คุณก็ไม่ไว้ใจนะคะ คุณไม่ไว้ใจ คุณไม่ไว้ใจ <laughs> ว่าสั้น คุณไม่ไว้ใจคนที่เจ้าชู้นะคะ ถ้า ถ้าคนเจ้าชู้ คุณจะดูออกนะ เพราะคุณเป็นเด็กดาบนะคะ คุณเป็นเด็กดาบ คุณเป็นคนฉลาดไง คุณดูคนออกนะคะ ใครที่เข้ามากับคุณดีกับคุณ ใช้เงิน ใช้ข้าวสิ่งของที่เป็นเพชรนิลจินดา เป็นข้าวของสิ่งของมีค่าต่างๆนะคะ หรือเปย์คุณตามใจคุณทุกอย่างเนี่ย คุณยิ่งไม่ไว้ใจนะคะ คุณผู้ชม คุณไม่ไว้ใจคนเจ้าชู้ คุณไม่ไว้ใจคนมีเงินนะคะ คุณไม่ไว้ใจคนที่ รักแบบ รักไปเรื่อยๆนะคะ มาดูกันต่อนะคะ เก้าถ้วยเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ที่เข้ามา มีความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คุณไว้ใจตัวเองเท่านั้นนะคะ คุณมีความ อะไรนะรักตัวเองนะคะ ดูแลตัวเอง หาเงินใช้ด้วยตัวเอง เป็นคนเก่งไม่งอผู้ชายนะคะ ถึงคุณจะโสด ถึงคุณจะไม่มีใครมารัก แต่คุณก็สามารถ เลี้ยงตัวเองได้นะคะ คุณไว้ใจ คุณไว้ใจแค่ตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ และคนที่ไว้ที่คุณไว้ใจเนี่ย เขาทำอะไรทำไมคุณถึงระแวงนะคะทำไมคุณถึงไม่ไว้ใจเขานะคะ มาดูซิว่าเขาทำอะไรกับคุณนะคะ ทั้งที่คุณรู้ และ เขาทำในสิ่งที่คุณไม่รู้นะคะ มาดูกัน The Emperor เลยเหรอคะ อืม The Emperor คือ คืออะไรคะ เขาทำอะไรคุณถึงไม่ไว้ใจนะคะ อืม เขาเขาเป็นคนที่เห็นแก่แก่ตัวเอง เห็นแก่ตัวนะคะ เขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เห็นแก่วัตถุ สิ่งของที่ เป็นภายนอก วัตถุสิ่งของภายนอกก็คือ เงินทองนะ นะคะ รถบ้านที่ดินอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะไม่มองเห็นความ เอ่อ อะไรนะ เขามักจะไม่เห็น ความจริงใจความรักที่บริสุทธิ์อะไม่มีนะคะ ชีวิตของเขา เหมือนเขาจะแลกอะไรมาด้วยเงินนะ <laughs> คนคนนี้นะคะ เหมือนคุณรับรู้ได้นะ กับถึงความไม่จริงใจของเขานะ อ่า จริงๆด้วยนะคะ เป็นคนที่เห็นแก่วัตถุสิ่งของเงินทองนะ เห็นแก่ตัวเห็นแก่ เห็นแก่ความสุขของตัวเองมากกว่า มากกว่าความรู้สึกของคุณนะคะ หรือมากกว่าความ ความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนะคะ เขาไม่ต้องการที่จะมีครอบครัวที่ อะไรนะ มีความสมบูรณ์นะคะ เขาแค่ผ่านๆ ต้องการความสุขเพียงชั่วครู่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ คุณเลยไม่ไว้ใจเขานะคะอ่ะมาดูกันต่อ น้องหมาอย่าเห่านะคะ <laughs> ต่อนะคะคุณผู้ชม น้องหมาค่ะ เสียงน้องหมาเสียงดังมากนะคะ คุณไม่ไว้ใจใครเลยนะคะ คุณอาจจะมีคนมากมายอยู่ห้อมล้อมกายคุณ แต่คุณไม่รู้ว่าคนผู้คนจำนวนเนี้ยคนคนพวก คนอะไรนะคะ <laughs> คนกลุ่มนี้สันดอก คนกลุ่มนี้คิดอะไรกับคุณนะคะ แต่คุณเหมือนเหมือนมีความทุกข์นะ กับคนที่อยู่ในที่คุณใช้ชีวิตร่วมอะนะคะ คุณมีผ้าพันที่ที่หัวนะ แล้วก็ร่างหน้าตาที่แบบไม่มีความสุขนะคะ หมายความว่าคุณไม่ไว้ใจใครเลยนะคะ ยิ่งคนใกล้ชิด ใกล้ตัวคุณ คุณยิ่งไม่ไว้ใจนะคะ เพราะเขาทำให้ชีวิตของคุณไม่มีความสุขนั่นเองนะคะ อืม ชัดๆเลยนะคะคุณผู้ชม ตึกถล่ม คนที่คุณไว้ใจเคยทรยศหักหลังคุณทำให้คุณ เหมือนเหมือนถึงจะกลับมานะคะ เหมือนถึงจะกลับมาดี หรือกลับมาพูดดี กลับมาคบ กลับมาคุยนะคะ กลับมาสานสัมพันธ์ใหม่ แต่มันไม่ มันไม่สามารถลบอดีตที่ร้ายแรงที่ผ่านมาได้ มันรุนแรงนะคะ เขาทรยศหักหลังทำให้คุณ เห็นไหมเสียโอกาส เสียความรู้สึกเสียใจอย่างที่สุดเลยนะคะ ชีวิตคุณต้องพังนะคะ เพราะการที่คุณไว้ใจคนผิดนะคะ อืม แล้วสรุปนะคะคุณผู้ชม มีคนที่คุณพอที่จะไว้ใจได้ไหมนะคะ สรุป คุณเชื่อในตัวของคุณเองนะคะ เชื่อในการกระทำ เชื่อในตัวของคุณเองมากกว่านะคะ ทำดีได้ดีนะคะ เหมือนคุณเชื่อมั่นในความดี เชื่อมั่นในตัวของคุณ เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำมากกว่านะคะ คุณคุณสามารถตัดตัดทุกอย่างได้แม้กระทั่งคนที่คุณรัก ที่คุณตัดไม่ใช่ว่าคุณไม่รักนะคะ แต่ในเมื่อเขาไม่ดีกับเรา เราก็สามารถตัดได้นะคะ คุณสามารถตัดทุกสิ่งได้ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ คนที่ไม่ดีต่อใจคุณนะคะ อ่ะ ใบสุดท้ายอ่ะคุณผู้ชม ว้าว คุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง เพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะ รับผิดชอบชีวิตของคุณได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณทำงานเก่ง แล้วก็ดูแลจิตใจเยียวยาจิตใจตัวเอง แบบ ไม่ต้องให้ใครมา มารักมาแคร์คุณ มาดูแลคุณ คุณก็สามารถดูแลตัวเองเยียวยาใจตัวเองได้นะคะ เพราะคุณคือ The Magician เห็นไหมคะ แล้วเป็น King ดาบ เป็น Queen ดาบนะคะ อืม คุณเป็นคนเก่งนั่นเองนะคะ ใครไม่ดีคุณ จะตัด นะคะ ตัดได้นะคะ คนที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีคุณสามารถตัดออกจากชีวิตของคุณได้นะคะ แล้วก็ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ สรุปแล้ว คุณไว้ใจ มั่นใจในการในตัวของคุณมากกว่านะคะ มั่นใจในการทำความดีนะคะ คุณคือคนเก่งนั่นเองนะคะ ทำดีได้ดีนะคะคุณผู้ชม ไม่ไว้ใจใครหรอกค่ะ นะคะไพ่ ไพ่สรุปขึ้นมา ไม่กล้าไว้ใจใครหรอกค่ะนะคะ เพราะว่าคนที่คุณไว้ใจมักจะทำร้ายคุณนะคะ สรุปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ รับแต่พลังบวกบวกสิ่งดีๆนะคะ ดูดูไพ่นะคะคุณผู้ชม ต้องดู <laughs> ใช้วิจารณญาณในการดูนะคะคุณผู้ชม เรารับแต่พลังบวก เรารับแต่สิ่งดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ